สาย สายหลุดไปนะครับตะกี้สายหลุดไป อยู่ อันดับแรกเลยที่ต้องเอาก็คือ กระดาษ ใช้เยอะ ใช้เยอะแล้วก็ต้องปริ้นก็ต้องเป็นเอกสารก็เป็นสี เมื่อก่อนผมจะใช้ตอนอยู่โรงพยาบาลนี่ ทำ โครงการทำโปรเจกต์อะไรใช่ไหม ลงทุนเลยนะ เครื่อง laser printer สี laser printer สีนะครับ โอ้โห เป็นหมึกทีหนึ่งนี่ หมึกละเกือบสองหมึกละสองพันนะ สี่สีก็คูณเข้าไป เปลี่ยนสีทีละแปดพัน ค่าเปลี่ยนสีหนึ่ง ก็เกือบเกือบจะเป็นค่าปรินเตอร์แล้วมั้งตอนนั้น แต่ตอนนี้เราต้องใช้เยอะ ก็ต้องมาใช้เป็น inkjet เติมหมึก เติมหมึกเองฮะ ข้อเสียของ inkjet ก็คือถ้ามันโดนน้ำมันจะละลายใช่ไหม มือไปจับเจ็บอะไรเงี้ย แต่ว่ามันต้องแจกไปตาม หน่วยงานตามสื่อมวลชนตามอะไรเยอะนะ อ่า เอกสารของเรามันเป็นสี เยอะ ก็อันนี้ก็ต้องเอาอย่างเงี้ยฮะ เอาเป็น color print color print เอ่อ color print ใส่แล้วครับ inkjet เติมหมึกได้ เป็นแบบแท้งนะครับ เติมเอง เติมเองนักเลงพอ ตั้งแต่ใช้ inkjet tank แล้ว สบายขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวต้องมาหาอะไรเนี่ย ทีนี้อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ เวลาไปเป็นภาพนี่ ทาง พนักงานที่ร้านเขาจะมองเนี่ยปริ้นภาพศพอะไรเงี้ย มันก็ชัก หรือว่า ภาพอะไรต่างๆ แผลเงี้ย แผลที่มันสยดสยอง พอเวลาเราไปทำแล้วเขาก็ มักจะทัก ถามอะไรเงี้ยเราก็ แล้ว อันนี้มาดู อันนี้อะไรอ่ะ อ่าอันนี้เป็น ลามิเนตอ๋อ นี่มันเป็นฟิล์ม เราต้องเอาเป็น photo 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 กระดาษ photo photo มัน ทำเป็นรูปมันก็มีอยู่สองประเภทเอาใช้กับ เจ็ตหรือใช้กับเลเซอร์ นะ ผมก็มีผมก็มีทั้งสองเครื่องครับเลเซอร์อย่างว่าที่ว่าทำโครงการทำโปรเจกต์ทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างถ้าศาลก็คงต้องเอาเลเซอร์นะเพราะว่า เอกสารจะเก็บได้นานหน่อย แต่ถ้า แล้วก็โดนน้ำไม่เลอะแต่ถ้าเอาประเภท แจกเจ้าหน้าที่ อะไรธรรมดาเอานี่ก็พอเอา photo ก็พอยี่ห้อนี้ผมไม่เคยใช้นะ inkjet เดี๋ยวลองดูก่อน เอาไปทดเนี่ยไปทดลองดูก่อนว่า ถ้าเทียบแล้วมันจะต่างจากไอ้นั่นเยอะไหม ลองไปก่อนยี่สิบมันมีแบบยี่สิบแผ่นแล้วก็ ร้อยแผ่นแล้วก็มีกรัมด้วยนะ ถ้าแบบ เล็กๆก็ แปดสิบแปดสิบกรัมนี่ก็พอๆกันกับอันนี้ครับ ที่เราถ่ายปกติแต่ถ้าเกิดสั่งอย่างการ์ดอย่างรูปถ่ายนี้ต้องสัก ร้อยแปดสิบกรัมสองร้อยกรัมร้อยห้าสิบกรัมขึ้นไป ที่ผมจะลองเอา ร้อยห้าสิบกรัม photo ไปลองทดสอบปริ้นรูปก่อน ถ้า print work เดี๋ยวค่อยมาซื้อ จะปริมาณเยอะอีกทีหนึ่งจะได้ไม่ต้องไปร้านถ่ายรูปไปอัดรูป นะ แต่เวลาถ้าเอกสาร ถ้าเป็น ถึงส่งถึงศาลก็อาจจะต้องปริ้นร้านถ่ายรูปได้มาละได้กระดาษมาละ ต่อไปก็ ซองใส่เอกสารนะ ที่นี่จะมีซองขนาด เอ สี่ นะ แหม วันก่อนไป จะจะเลแฟ้มมันเป็น เอฟ สี่ มัน นั่นไปนิดนึงเนี่ยเรา เอ สี่ แบบพอดีเลย นะแล้วก็ใสๆด้วย พอจะมองเห็น เวลาเราเอกสารเนี่ย ไปยื่นเป็นซองข้างดำ ข้างในเขาไม่รู้ว่ามีอะไรใช่ไหมฮะ เราเอาใส่ซองนี่เลยให้โปร่งๆเลยรู้เลยว่า หลักฐานข้างในมันเป็นอย่างไร ทำตรงทำได้ นะ ไหนใครบอกไม่มีหลักฐานจะได้เออ หลักฐานนะมีแต่มันจะถึง ศาลหรือเปล่า จริงๆมันมีแล้วหลักฐานเยอะแยะไปหมด อ่าอันนี้ ซอง ซองก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่เปื้อน ไม่เปื้อนเป็นเอกสารแต่ซองมีเยอะละ อืม อ่าอันนี้แผ่นรอง แผ่นรองขนาดใหญ่ นี่ที่ห้องผมมีแล้วนะอยู่ที่ห้องอันหนึ่ง ใหญ่ขนาดนี้เลย เขียงเราก็มีเอาไว้ตัด นะ แต่ถ้าจะให้ ดีขึ้นมาหน่อยมันก็แบบแบบรูดแต่แบบรูดข้อเสียคือ มันหนามากไม่ได้แต่อย่างเงี้ยกระดาษหนามากได้เอาไว้ตัด นะ ลองใส่ที่นี่จะอุปกรณ์จะมีค่อนข้างครบ ไปดูปากกาไฮไลท์ก่อน เอกสารบางทีอ่านอ่านเราต้องไฮไลท์ ทีนี้บางทีเรา ถ้าไฮไลท์นี่ถ้าถ้าเอาเป็นสีเหลืองเนี่ย เวลาถ่ายเอกสารจะไม่ เห็นที่เราไฮไลท์ แต่ถ้าเราไปเอาสีอื่นไฮไลท์เนี่ย เวลาถ่ายเอกสารมันจะนั่น นะ อย่างสี เขียวเนี่ยถ่ายเอกสารแล้วมันจะเห็นรอยไฮไลท์เลย ให้เอาสีเหลือง สีเหลืองก็มีหลายยี่ห้อนะ ถ้าเป็น อย่างนี้ก็ เนี่ยของ Stabilo นี่ก็ดีดังแต่สีมันอาจจะเหลืองไม่ฟลูออเรสเซนต์ เหลืองไม่ ไม่ค่อยจะแบบ ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ยังพอถ่ายเอกสารเห็นบ้าง แต่ถ้าเอาเหลืองฟลูออเรสเซนต์นะ เหลืองฟลูออเรสเซนต์นี่จะเหลืองอ่อยแล้วก็ถ่าย เอกสารมองไม่เห็น ข้อดีข้อดีคือเวลาถ่ายเอกสารแล้วเนี่ย Faber-Castell นี่ก็เหลืองฟลูออเรสเซนต์ เหลืองฟลูออเรสเซนต์มันจะเหลืองแบบนี้นะ ตัวนี้เหลืองฟลูออเรสเซนต์ Highlighter อ่า ซูเปอร์ถ้าเป็น super fluorescent นี่ก็จะยิ่ง เหลืองแบบ ดู ชัด โอเคเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไป ไปจ่ายเงินก่อนวันนี้มาเตรียม เรา เอกสารเอกสารเตรียมเครื่องยงเครื่องเย็บ ทุกอย่างเตรียมพร้อม คงจะต้อง ส่งไปอีกหลายที่นะ เดี๋ยวสดเสร็จจากนี้ก็ต้องไปหาทำได้ โอเค ครับ กราบสวัสดีนะครับเสียงพอดีคุยในร้านจะเสียงดังมากสวัสดีครับ